ชื่นมื่นสองครอบครัว ณเดชน์ สุดปลื้ม ญาญ่า ควงแม่ร่วมเป่าเค้กวันเกิดพ่อ เรียกว่าเป็นโมเมนต์อบอุ่นหัวใจสุดๆ เพราะเป็นซีนพร้อมหน้าพร้อมตาของสองครอบครัวคู่รักซุปตาร์ สำหรับ ณเดชน์ คุกิมิยะ และ yaya urassayas สเปอร์บันด์ ที่ล่าสุดสาวเจ้าพาคุณแม่มาร่วมฉลองวันเกิดคุณพ่อ โยชิ ของพระเอกหนุ่มโดยงานนี้ คุณแม่แก้วสุดารัตน์ ได้โพสต์ทั้งภาพและคลิปแห่งความประทับใจนี้ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวท่ามกลางบรรยากาศสุดแสนชื่นมื่นอบอวลด้วยความรัก เห็นอย่างนี้แล้วไม่แคล้วงานวิวาห์คงมาแน่นอน